สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมต่างๆในช่วงการเสริมทัพตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อเตรียมรับศึกหนักในฤดูกาลหน้ากันต่อช่วงนี้พูดถึง BG ปทุมกันต่อครับหลังจากพวกเขาเนี่ยปิดดีลตัวรุกไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็3คนแล้วแต่ว่ายังมีอีกอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวที่มาเนี่ยก็เป็น Import 1แล้วก็เป็นตัวในประเทศ2ไล่ตั้งแต่มาเตอุส ฟอร์นาซารีของสุโขทัยจอร์แดนเอมาวีเว่ของเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็โทโมยุกิโดอิจากเกลังยูไนเต็ดในเอสลีกของสิงคโปร์แน่นอนครับพอเสริมทัพแบบนี้เนี่ยแฟนบอลก็อาจจะวิจารณ์ในมุมของคนเชียร์ที่อยากจะให้ทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยลงทุนเหมือนกับที่บุรีรัมย์เป็นจะได้ไปยกระดับทีมสู้กันสนุกสูสีหน่อยซึ่งจำนวนเม็ดเงินเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับว่าใครจะลงทุนเยอะกว่าแต่ทางฝั่ง BG เองเนี่ยเท่าที่ผมทราบมางบประมาณในการเสริมต่างชาติเม็ดเงินเขาไม่สูงเท่ากับบุรีรัมย์ที่กล้าจ่ายกล้าลงทุนเงินเดือนของแต่ละคนเนี่ยหลักล้านกว่า2ล้านต่อเดือนปราสาทสายฟ้าก็กล้าสู้แต่ว่าทีมอื่นเนี่ย 5-6 แสนก็ถือว่ากระอักแล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าก็คือว่าการเสริมทัพที่เอาเข้ามาเนี่ยมันคือดีลที่เกาถูกที่คันหรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีประเด็นน่าสนใจนะครับเพราะถ้าเกิดเราบอกว่าที่ผ่านมา BG เสริมทัพมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีดีลที่แป๊กมากกว่าปังแต่มันก็น่าแปลกนะครับว่าไอ้คนที่แป๊กแล้วออกไปจากทีมเนี่ยกลายเป็นว่าผลงานกับต้นสังกัดใหม่เนี่ยมันดีเฉยเลยฉะนั้นสรุปเนี่ยปัญหาต้นตอมันเกิดจากอะไรกันแน่เอาโอเคเพื่อความเป็นธรรมนะครับไม่ต้องไปไล่ไกลเลยเอานักเตะที่เพิ่งออกไปในช่วงเลกแรกเลก2ที่ผ่านมาก็ได้โดยเฉพาะในแผงเกมรุกเริ่มต้นจากเดนิสบูชยานะครับก็ย้ายกลับไปเล่นที่ NK Lokomotiva ในลีกรองของโครเอเชียตอนนี้ยังปรับสภาพอยู่เล่นไป7นัดทำไป1แอสซิสต์ดูทรงแล้วอนาคตที่จะกลับมาลีกไทยเนี่ยคงจะยากแล้วนะครับแต่คนที่ฟอร์มเปรี้ยงแบบไม่น่าเชื่อนั่นคือลาร์เฟลเวกครับคนนี้ BG ยกเลิกสัญญาแล้วเขาย้ายไปอยู่กับกราฟยูไนเต็ดในลีกรองของ UAE กลายเป็นว่าระเบิดฟอร์มเลยหลังจากลงสนามไป11นัดยิง12ลูกครับแม้ผลงานของทีมจะสวนทางกับผลงานส่วนตัวเพราะว่าตอนนี้ต้นสังกัดของเขาอยู่อันดับรองสุดท้ายและมีโอกาสจะต้องตกชั้นไปเล่นในลีกดิวิชั่น3ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคุณภาพลีกรองของ UAE กับลีกสูงสุดของบ้านเราความเข้มข้นมันต่างกันขนาดไหนแต่การที่ลาสเฟลเวกที่เจ็บตั้งแต่หลังจากจบเกมอุ่นเครื่องกับดอร์ทมุนด์แล้วทีมเนี่ยก็แทบจะไม่สามารถใช้งานได้เลยเหมือนมีชื่อเป็นสำรองในเกมช้อปปี้คัพอยู่แป๊บเดียวเอาตรงๆเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เคยเกิดอาการบาดเจ็บซ้ำซ้อนมาแล้วมากมายคือไม่ได้คิดภาพเหมือนกันนะครับว่าจะฟอร์มกลับมาเปรี้ยงป้างได้เร็วขนาดนี้ก็เลยน่าแปลกใจว่าตอนอยู่ BG เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาส่วนหนึ่งคนครับคืออิกอร์เซเกเยฟผมว่านี่คือกองหน้าที่แฟนๆ BG ก็เสียดายฝีเท้านะครับผมเองก็เช่นเดียวกันเพราะว่าเขาคืออีกหนึ่งกองหน้าที่คุณภาพของทีมชาติอุซเบกิสถานและ BG เนี่ยก็ปล่อยตัวออกไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมาในช่วงตลาดเลข2เพราะถูกประเมินว่าต่อให้หายบาดเจ็บแล้วก็ไม่น่าจะกลับมาอยู่ในช่วงที่สุดยอดเหมือนเดิมได้แต่พอกลับไปอยู่กับปักตะกอ ทีมในลีกบ้านเกิดที่อุซเบกิสถานกลายเป็นว่าผ่านไปแล้ว 13 นัดที่เขามีโอกาสลงสนามในทุกรายการเนี่ยยิง 8 ลูกกับ 2 แอสซิสต์แถมได้ลงเล่นในศึก AFC Champions League Elite ด้วยนะครับกลายเป็นตัวหลักของทีมแม้สุดท้ายสโมสรของเขาจะต้องตกรอบหลังจากที่แพ้อัลฮิลาลไปด้วยสกอร์รวม 1-4 ก็ตามกลายเป็นว่าพอออกจาก BG ไปเนี่ยก็ได้ดีกันเฉยทั้งที่จริงๆตอนอยู่สโมสรเนี่ยก็มีทั้งระบบการแพทย์นะครับ facility ต่างๆอุปกรณ์ฟิตเนสการรักษาที่บอกว่าเบอร์ต้นๆของเมืองไทยแต่สุดท้ายทำไมนักเตะมาแล้วเจ็บกันตลอดเอาจริงไม่ต้องเอาคนที่ไปก็ได้คนที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยกองหน้าของ BG ลองไปไล่ดูเนี่ยวนเวียนกันเจ็บกองหลังก็เจ็บกองกลางก็เจ็บคือประเมินสาเหตุไม่ได้จริงๆนะครับจับต้นชนปลายไม่ถูกส่วนตำแหน่งอดีตกุนซืออย่างมาโกโตะเทกุรามุริหรือว่าเทกุซังเนี่ยตอนนี้ไปคุมทีมในเวียดนามอย่างฮานอย FC ก็เหมือนจะไปได้สวยด้วยนะครับนี่เป็นอดีตยักษ์ใหญ่ของวีลีกเวียดนามผลงานที่เทกุไปคุมเนี่ย9นัดชนะ6เสมอ2แล้วก็แพ้1จากที่ทีมเนี่ยอยู่อันดับ4เขาพาทีมเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องและตอนนี้มาอยู่อันดับ2ของวีลีกนะครับน่าเสียดายว่าไอ้เกมที่แพ้เนี่ยดันเป็นเกมที่ต้องเจอกับนามดิ่งแชมป์เก่าและก็โดนยิงไปขาดลอยเลยพลาดโอกาสนะครับที่จะทำคะแนนจี้และก็โดนทิ้งห่างเป็น5แต้มแต่ด้วยเป้าหมายที่วางเอาไว้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้เหลืออีก4เกมใกล้จะจบฤดูกาลมีโอกาสสูงนะครับที่จะจบ1ใน2ของวีลีกแล้วก็คว้าสิทธิ์ไปลุย AFC Champions League 2ในรอบเพลย์ออฟและกลายเป็นว่าฮานอย FC เนี่ยห่างหายจากการไปเล่นบอลถ้วยเอเชียมาหลายปีโอกาสที่เทกุจะทำงานต่อในซีซั่นหน้าก็มีพอสมควรและผมก็สอบถามพวกนักข่าวที่เวียดนามว่าไอ้สไตล์การเล่นบอลเวียดนามที่เราเคยเห็นเนี่ยเน้นบอลยาวเป็นหลักเพราะว่าสนามฟุตบอลที่เวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับพื้นมันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการต่อบอลเล่นกับพื้นเทกุซังไปปรับเปลี่ยนยังไงทำให้ฮานอยไม่ได้เล่นตามวิธีการที่วีลีกส่วนใหญ่จะเล่นคือเขาบอกว่าก็เน้นครองบอล possession และก็โจมตีตามพื้นที่ต่างๆพอไปย้อนดูนะครับหลายๆเกมเนี่ยก็เห็นเลยว่าความหลากหลายในการเข้าทำมันก็มีนี่หว่าหรือว่าระยะห่างของทีมจากวีลีกระหว่างทีมเล็กกับทีมใหญ่มันมีเยอะแต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างนะครับผมว่าไอ้ภาพที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่เหมือนตอนทำชลบุรีเลยรวมถึงการกลับไปทำ BG ในภาค2ด้วยนี่คืออีกหนึ่งดีลที่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าการคุ้นเคยกับฟุตบอลไทยการต่อยอดในแต่ละทีมเนี่ยมันไม่น่ามีปัญหาแต่เราคิดกันว่าเฮ้ยเทกุต้องการเวลาในการปรับตัวกับชลบุรีเป็นทีมใหม่แต่พอไปเวียดนามองค์ประกอบคุณภาพผู้เล่นสนามมันก็ไม่ได้เอื้อเหมือนบ้านเราทำไมเขาไปถึงมันดูเปิดปุ๊บติดปั๊บง่ายไปหมดและตอนนี้ก็มีการเตรียมแผนล่วงหน้าแล้วนะครับสื่อที่เวียดนามเขาก็ตีข่าวยืนยันว่าฮานอยทีมเนี้ยเตรียมจะคว้าตัวเฮนริโอกองกลางชาวบราซิลที่เคยเป็นอดีตนักเตะของนามดิ่งมาเสริมทัพหลังจากที่เป็นนักเตะไร้สังกัดและก็มีภาพของเจ้าตัวเนี่ยมาอยู่ที่แพสเตเดียมสนามของการท่าเรือคนก็ไปลือกันว่าเฮ้ยจะเป็นตัวใหม่ของสิงห์เจ้าท่าหรือเปล่าแต่มันก็เป็นไปได้ยากนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาประเด็นที่เฮนริโอเนี่ยกำลังจะถูกโอนสัญชาติเป็นเวียดนามเต็มตัวเนี่ยคือเขาอยู่เวียดนามใกล้จะครบ5ปีแล้วถ้าเกิดเขาอยากได้สัญชาติเป็นเวียดนามเหมือนกับเหยียนซวนซอน คือเขาก็ไม่ควรย้ายมาลีกไทยเพราะว่าไอ้4ปีกว่าที่เขาอยู่เนี่ยจะไม่มีความหมายเลยนะครับเพราะถ้าเขาออกจากเวียดนามปุ๊บเขาจะกลับเข้าไปใหม่เนี่ยเพื่อจะเอาสัญชาติเขาต้องไปนับหนึ่งใหม่แล้วถ้าเกิดว่ากันตามหลักเนี่ยการอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสจะเลือกทีมเล่นได้เพราะว่าถือว่าเป็นต่างชาติคุณภาพอีกหนึ่งคนในวีลีกเว้นแต่ว่าเขาจะไม่สนใจติดทีมชาติเวียดนามไอ้ตรงนี้ย้ายออกมาได้เลยไม่มีปัญหาแต่ผมเชื่อว่าเขาอยู่ในข่ายที่จะถูกโอนสัญชาติและก็ติดทีมชาติเวียดนามด้วยฉะนั้นถ้าเกิดเทกูไปได้สวยและมีโอกาสมาเล่น ACL 2ก็อาจจะได้เจอกับสโมสรไทยทีมใดทีมหนึ่งเกิดต้องมาเจอกับ BG ขึ้นมาแค่คิดเนี่ยก็สนุกสำหรับแฟนบอลอย่างพวกเราแล้วล่ะครับจะได้ไปดูนครราชสีมาครับทีมสวัสดิ์แคทนะครับได้มีโอกาสเสิร์ฟข่าวของทีมบ้านเกิดแม่ผมหน่อยละกันซึ่งแน่นอนครับได้โค้ชระอิสระศรีทโรเข้ามาทำงานนะครับตกลงเงื่อนไขกันเรียบร้อยกับคุณเทวันลิปตะพันลบนะครับวางแผนเตรียมทีมสู้ศึกในฤดูกาลหน้าเห็นว่าวันเก็บตัวฝึกซ้อม pre-season เนี่ยก็จะเริ่มในวันที่2มิถุนายนนี้แผนงานเนี่ยก็เริ่มเดินไปข้างหน้านะครับหลังจากมีการตกลงพูดคุยกับทีมงานที่รองลงมาทั้งพี่โตวัชรพลโตมรศักดิ์และก็ตัวของเมธีทวีกุลการที่ยังคงเป็นผู้จัดการทีมของสโมสรต่อไปถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับสวัสดิ์แคทเนี่ยมีงบประมาณที่ค่อนข้างจำกัดพอสมควรคือถ้าเกิดตัวเลขกลมๆเนี่ยน่าจะสักประมาณ40ล้านก็คงจะไม่แตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาแต่จะว่าไปเนี่ยตัวเลขนี้เนี่ยมันย้อนไปในไทยลีกสมัยก่อนเนี่ยจะว่าตามตรงเนี่ยใช้ไม่พอนะครับแต่ว่ายุคนี้มันก็ต้องใช้ให้พอเพราะมันคือยุคของฟองสบู่แตกอย่างแท้จริงพอเฉลี่ยตัวเลขเป็นรายเดือนเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าตัวโค้ชเงินเดือนก็ลดตัวต่างชาติเงินเดือนก็ไม่แพงตัวไทยเองก็ต้องเหมาะสมและก็เน้นดาวรุ่งเป็นหลักรวมถึงคนที่เคยร่วมงานกับตัวของโค้ชระมาคอมเมนต์จากแฟนโคราชเองผมอ่านแล้วเนี่ยก็ท้อใจแทนสโมสรเหมือนกันนะครับที่จะบอกว่าเฮ้ยรอตกชั้นได้เลยจะรอดไหมคือผมพูดตรงๆนะไม่ได้อยากจะไปค่อนขอดกันผมว่าผมก็เชียร์โคราชในมุมหนึ่งนะเพราะว่าเป็นทีมที่ผมบอกว่าเฮ้ยเป็นทีมบ้านเกิดแม่ผมผมเองเนี่ยเคยไปใช้ชีวิตอยู่โคราชช่วงตอนเด็กๆเหมือนกันในบางช่วงเวลาปิดเทอมจากที่กรุงเทพฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่าเวลาดูโคราชหรือเห็นข่าวโคราชเนี่ยโคราชก็เป็นทีมในกลุ่มนี้แหละครับกลุ่มหนีตกชั้นหรือว่ากลุ่มกลางตารางถ้าเซอร์ไพรส์หน่อยเนี่ยก็ขึ้นไปได้ถึงอันดับ7อันดับ8แต่ถ้าเกิดคุณจะให้ไปถึง top 5 top 6เนี่ยการลงทุนมันก็ต้องมีมากขึ้นอยู่ดีดังนั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับการที่รอดตกชั้นผมว่ามันก็สุดยอดแล้วนะในมุมผมโอเคคนดูบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีเลยทำไมมันถึงสู้เขาไม่ได้คือถ้าเกิดคุณเอามาตรวัดจากตอนไทยลีก2ที่เป็นแชมป์ขึ้นมาเนี่ยดูยังไงมันก็ไม่สนุกเท่าหรอกครับไทยลีก1มันทีมคุณภาพมากกว่าเยอะดังนั้นเนี่ยมันต้องพยายามตั้งไข่ก่อนตอนนี้คุณต้องประคองตัวเองให้อยู่รอดอย่างน้อยปีที่2ถ้าคุณทำได้ค่อยตั้งหลักค่อยสะสมผู้เล่นผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่านครราชสีมาตอนนี้คุณคิดว่าผู้เล่นเขาเหลือสัญญากี่คนเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยสัญญาที่ผูกพันจนถึงฤดูกาลหน้าเนี่ยเหลือ1ปีมีคนเดียวครับคือเดนิสมูริโล อันนี้คือตัวเดียวในสโมสรเลยนะครับเพราะว่าเขาเซ็นสัญญา2ปีหลังจากที่ออกจากลำพูนมาเพื่อมาร่วมงานกับโค้ชโจรอบ2เนี่ยเขายอมลดเงินเดือนเกือบครึ่งนะครับแล้วก็กลายว่าเจรจากันว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าลดเงินเดือนเกือบครึ่งเนี่ยขอสัญญา2ปีได้ไหมเอาสโมสรก็ต้องให้พอให้เสร็จปุ๊บโอเคโค้ชโจออกไปมันก็เป็นวาระของสโมสรต้องคุยนะครับว่าจะเก็บไว้ใช้งานต่อไหมหรือว่าอาจจะยกเลิกสัญญาหรือจะปรับยังไงซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตที่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนอยู่ที่ว่าโค้ชหราดเนี่ยจะตัดสินใจยังไงเพราะเขาเองเนี่ยก็ต้องประเมินด้วยว่าถ้าเกิดเดนิสยังอยู่สไตล์การเล่นฟุตบอลมันจะเหมาะกับทีมที่เขาอยากให้เป็นไหมเพราะถ้าเกิดว่าเลือกได้เนี่ยการจ่ายยกเลิกสัญญามันก็ต้องมีเงินก้อนหนึ่งซึ่งสโมสรเองก็คงไม่ happy นะครับถ้าเกิดโค้ชเข้ามาแล้วจะมาใช้เงินยกเลิกสัญญามันก็ทำให้คุณเสียเงินก้อนนี้ไปฟรีๆให้กับนักเตะออกไปและคุณก็ต้องหาเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อมาเสริมนักเตะแทนที่อีกฉะนั้นทีมใหญ่เซ็นสัญญานักเตะไว้ล่วงหน้าเนี่ยเพราะว่ามันคุณภาพพอที่จะใช้งานต่อกลัวทีมอื่นมาฉกตัวไปโดยเฉพาะทีมจากลีกอื่นที่มีคุณภาพกว่าเราแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทีมใหญ่แล้วเซ็นตัวอยู่ในประเทศเนี่ยมันไม่มีใครมาแย่งตัวหรอกครับส่วนใหญ่มันจะเบียดทีมใหญ่เนี่ยเอาตัวจากทีมเล็กๆไปฉะนั้นในมุมของโคราชตอนนี้นะครับคือต้องพยายามประกอบร่างให้เร็วที่สุดซึ่งแน่นอนครับจากตัวต่างชาติเนี่ยเดี๋ยวต้องหาใหม่หมดนะครับถ้าเดนิสอยู่ก็กลายว่าต้องเปลี่ยนอีก6ตำแหน่งไม่รวมโควต้าอาเซียนส่วนนักเตะไทยณตอนนี้เหมือนหน้าที่หลักเนี่ยก็ต้องใช้เมธีทวีกุลการที่เป็นคนของสโมสรนะครับคอยติดต่อดีลนักเตะเลยคือโค้ชเนี่ยเขาก็แค่ชี้ไปว่าเฮ้ยคนนั้นคนนี้เนี่ยเขาสามารถคุยได้แต่ว่าสโมสรก็ต้องไปคุยเรื่องของตัวเลขงบประมาณโค้ชอาจจะทำมาก่อนนะครับว่าคนนั้นคนนี้พอคุยกันได้ไหมก็จะเน้นนักเตะที่เคยค้าแข่งกับทีมเป็นหลักก่อนคืออยากจะเก็บแกนตำแหน่งหลักๆไว้อย่างเช่นประตูธนชัยหนูราชอย่างเงี้ยก็ควรจะอยู่กองหลังอย่างณัฐพงษ์สายริยาที่มีการลงโพสต์ขอบคุณสโมสรซึ่งเน้นย้ำนะครับว่าเขาลงขอบคุณสโมสรเขาไม่ได้บอกลาสโมสรนะครับหลายคนคิดว่าเขาลาทีมแต่โอเคสัญญาทุกคนมันหมดอยู่แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าตัวของนัทเองเนี่ยจะเจรจากับทีมอื่นอยู่ไหมหรือว่าสโมสรเองจะติดต่อว่าเฮ้ยอยากให้อยู่กับทีมต่อนะในฐานะกัปตันทีมตรงนี้มันก็ต้องไปประเมินเรื่องของงบประมาณให้ดีแต่ที่แน่ๆนะครับโค้ชระเองเนี่ยก็มี connection ที่จะยืมตัวนักเตะจากสโมสรใหญ่ๆที่คิดว่าเขาไม่ได้ใช้งานแล้วโค้ชระเคยร่วมงานแล้วเอามาทำได้เลยเพื่อให้ทีมมันเดินหน้าทั้งบุรีรัมย์เองซึ่งโค้ชระเนี่ยเคยคุมทีมเยาวชนอยู่คุมทีมสำรองด้วยนะครับไหนจะประจวบด้วยซึ่งสัมพันธ์อันดีกับนายกเกียร์ประธานสโมสรเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วตัวU23นะครับที่เป็นเด็กจากชลบุรีเป็นหลักเนี่ยสมัยที่โค้ชระคุมทีมก็มีเด็กหลายคนที่เคยร่วมงานกันมาแต่ว่าการยืมตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถที่จะเอามาทั้งกระบี่ได้นะครับเพราะว่ากฎไทยลีกมันก็ระบุไปเลยว่าทีมหนึ่งเนี่ยสามารถยืมได้แค่3คนเท่านั้นเพราะถ้าเกิดว่ามันยืมเยอะเกินไปเนี่ยพอต้องเจอกันในไทยลีกแล้วมันลงไม่ได้เนี่ยปัญหาหน้างานมันก็เกิดอีกก็เดี๋ยวเอาไว้แวะมาเล่าให้ฟังแบบต่อเนื่องสำหรับนักเตะขาเข้าหรือคนที่ได้อยู่ต่อเพิ่มเติมใน EP หน้าแล้วกันครับจะได้มาที่ Bangkok United ครับอีกหนึ่งทีมที่ไม่ได้แวะมาพูดถึงกันสักพักใหญ่แล้วนะครับนโยบายของผู้บริหารและก็สตาฟโค้ชเนี่ยเหมือนเขามีการประชุมกัน2รอบแล้วนะครับเรื่องของการ list รายชื่อ นักเตะที่อยู่ในข่ายส่งโปรไฟล์ของแต่ละคนมาก็จะมีฝ่าย scout รวบรวมโค้ชเองด้วยติดต่อจากนักเตะอะไรก็ว่ากันไปก็เอาไปกองที่โต๊ะประชุมแล้วก็พยายามบอกกันว่าจะเอาตำแหน่งไหนก่อนคือคอนเซปต์โค้ชแบนเนี่ยการเลือกตัวเนี่ยผมบอกนะครับว่าพี่แบนเองเนี่ยไม่ได้จบกับใครง่ายๆนะครับแล้วเวลาเขาดูเนี่ยโหเขาจะเล่นแบบเกมรุกเกมรับเนี่ยต้องแพรวๆเล่น transition เก่งและแน่นอนครับถ้าจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันต้องดีกว่าของเดิมตอนนี้แน่ๆเลยนะครับต้องการเน้นเกมรับก่อนคือหาเซนเตอร์เท่าที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่พอนะครับเพราะว่ามันต้องหาตัวช่วยเอเวอร์ตันเพราะถ้าเกิดว่าเอเวอร์ตันจะอยู่เนี่ยคือเล่นได้ครับแต่จะเล่นทุกเกมเนี่ยผมว่าเอเวอร์ตันฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโซมากๆเลยอายุก็เยอะขึ้นในทุกๆวันมันก็เป็นธรรมดาของอาชีพนักเตะที่ค้าแข้งเก่าไปใหม่มาโดยตอนนี้จริงๆอ่ะอยากได้โควต้าต่างชาติเลยที่อยู่นอกทวีปเอเชียแต่ก็รับโปรไฟล์ทั้งหมดนะครับหรือถ้าเกิดว่าจะเป็นเอเชียเนี่ยเขาจะมองพวกเอเชียที่เป็นพวกลูกครึ่งเพราะว่าความแข็งแรงรูปร่างดีอย่างเช่นที่หมดสัญญาไปเนี่ยทั้งมามุดเอดแล้วก็บราเซลเจราดีพวกนี้ก็คือเป็น half เอเชียเป็นลูกครึ่งซึ่งพอต้องเปลี่ยนแปลง2ตำแหน่งเนี่ยมันชัดเจนนะครับ BU จะไม่ได้เอาคนเข้าคนออกมั่วเลยอย่างมามุดเอดเนี่ยเป็นริมเส้นฝั่งขวาเขาต้องหาตำแหน่งนี้แน่รวมถึงบราเซลเจราดีก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหมายเลข10หรือว่าเป็นหน้าต่ำอันนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องไปดูอีกนะครับว่าเขาจะดันใครมาเล่นเป็นหน้าต่ำได้ไหมหรืออาจจะหากองหน้าตัวเป้าเหมือนกับที่มีโมเซนอากาเซนีเอาไปเล่นในสถานการณ์ที่เป็นหน้าคู่ตอนนี้มันเกิดได้หมดนะครับเพราะว่าโควต้าของ BU ยังเสริมเพิ่มได้อีก 2-3 คนส่วนข่าวเชื่อมโยงกับตัวจากญี่ปุ่นจากลีกสิงคโปร์เนี่ยเซอาคุโนริที่อยู่กับ BG Tampines Rover ถ้าเกิดจะมองกันตามตรงนะครับย้อนกลับไปคำเดิมถ้าจะเอาของเก่าออกและจะเอาของใหม่ที่ดีกว่าผมเชื่อว่าคุณโนริจะไม่ใช่ดีลแรกของ BU แน่นอนเขาต้องพยายามปิดจ็อบกับตัวต่างชาติที่คุณภาพเนี่ยดูแล้วประเมินมันต้องดีพอที่จะมาทดแทนการขาดหายของเจราดี้และก็มามูดเพราะให้คิดเอาง่ายๆนะครับมามูดเอดเนี่ยยิง15ลูกอ่ะยังไม่ได้อยู่ต่อเลยแสดงว่าโค้ชแบนและก็ทีมงานต้องมีตัวผู้เล่นที่คิดว่าดีกว่านี้ถึงกล้าที่จะไม่ต่อสัญญาเพราะว่าการปลดเจราดี้แล้วก็มามูดเอดออกไปเนี่ยเงินเดือน2คนรวมกันอ่ะผมว่าอย่างน้อยอ่ะก็ต่ำๆอ่ะเกือบๆ 1.5 ล้านต่อเดือนที่คุณจะ save ไปได้ไอ้งบตรงนี้มันสามารถเอาไปให้นักเตะระดับพักการได้เลยนะครับอย่างน้อยตัวหรือ2ตัวเพราะ BU เนี่ยจ่ายเงินเดือนผมว่า 5-6 แสนเนี่ยพอจะเบียดพอจะสู้เหมือนกันเพราะอย่างเจราดี้เองเนี่ยก็เงินเดือนหลักล้านฉะนั้นมุมผมเนี่ยถ้าจบตัวเอเชียยังไม่ใช่เวลานี้ผมเชื่อว่าเขาจะเอางบตรงนี้ไปเสริมพวกตัวต่างชาติก่อนและถ้าเกิดว่างบมันเหลือจริงๆและมันไม่สามารถหาต่างชาติที่โอเคได้แล้วเขาอาจจะเอาตัวพวกนี้มาเป็นตัวประกอบเอาไว้เสริมเป็นพวกช้อยสำรองในการเปลี่ยนลงไปเล่นเขาได้ดูสไตล์นะครับถ้าคนจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะบอกว่าไม่เอาตัวจากลีกของสิงคโปร์แล้วทำไมฤดูกาลที่แล้วเนี่ย BU ถึงไปเอาตัวจาก S League นั่นก็คือริเจโดซิปโควิชผมว่าอันเนี้ยเป็นกรณีศึกษาที่มันคนละอย่างกันนะครับถ้าคุณจะเอาตัวจากลีกสิงคโปร์แล้วเป็น Lion City Sailor ผมยกเว้น1ทีมเพราะพวกนี้เซ็นตัวต่างชาติเงินเดือนแพงกว่านักเตะบุรีรัมย์บางคนด้วยซ้ำไปเพราะดีกรีแล้วก็โปรไฟล์เนี่ยระดับท็อปของยุโรปนะครับเป็นเยาวชนทีมชาติกันทั้งนั้นเลยและไอ้ผลงานตอนนี้ที่เล่นจนเข้าชิงของ ACL 2เนี่ยมันก็ชัดเจนว่า ไอ้รอบที่เอาชนะซานเฟชเช่เนี่ยมันมีดวงด้วยแต่หลังจากนั้นเขาเก็บทีมเต็งแชมป์ได้หมดเลยนะครับซึ่งการที่ BU ไปเอาซิปโควิดมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าซิปโควิดเลือกจะไม่ต่อสัญญาเพราะ BU ยื่นข้อเสนอเข้าไปหรือว่าทาง Lion City Sailor เนี่ยเขามีตัวที่ดีกว่าแต่ที่แน่เนี่ยด้วยโปรไฟล์ของซิปโควิชเนี่ยมันเล่นระดับลีกดัชเคยผ่านเวทียุโรปฉายาเนี่ยเป็น New อาเยนร็อบเบนแต่ดันเจออาการบาดเจ็บเจอเรื่องของปัญหาส่วนตัวและ BU ก็เห็นอยู่แล้วตอนที่เจอกันในศึก AFC Champions League ในฤดูกาลก่อนหน้านั้นก็เลยไม่ลังเลที่จะเอามาฉะนั้นถ้าเกิดจะเทียบนะครับกับดีกรีของนักเตะที่ออกไปกับตัวใหม่ที่เป็นข่าวอย่างคุโนริเนี่ยผมว่าคุโนริอายุยังน้อยครับผ่านฟุตบอลลีกอาชีพก็มีอาบิเล็กซ์เนี่ยนะตะแต่ว่าเป็นอาบิเล็กซ์ที่สิงคโปร์ด้วยแล้วก็มีย้ายไปที่ญี่ปุ่นนะครับก่อนจะกลับมาเล่นกับทางแทมปิเนสโรเวอร์ซึ่งแทมปิเนสเนี่ยก็คือพันธมิตรของ BG ผมคิดแบบนี้นะอีกเหตุผลหนึ่งถ้าเกิดว่าดีจริงๆเนี่ยผมว่า BG ก็สอยก่อนแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ตามคือจุดเชื่อมโยงที่มันมีอย่างเดียวนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับทาง BU เนี่ยก็คือคุโรริเนี่ยเคยยิงแบงคอกในศึก ACL 2 รอบแบ่งกลุ่มที่เจอกันซึ่งผมเชื่อว่าไอการล่อนโปรไฟล์ของนักเตะไปส่งตามทีมต่างๆเนี่ยมันคือเรื่องจริงและก็เกิดขึ้นได้แต่การคัดเลือกนะครับยืนยันเลยว่าตอนนี้ BU ยังไม่ได้จบกับต่างชาติคนไหนเลยและก็สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงจะเน้นต่างชาตินอกทวีปเอเชียมาก่อนหรือถ้าเกิดว่าเป็นตัวทวีปเอเชียต้องเป็นลูกครึ่งเท่านั้นและที่สำคัญโปรไฟล์ต้องไม่ธรรมดาเพราะที่ผ่านมานักเตะของ BU โปรไฟล์สวยหรูแทบทุกคนถึงแม้จะเป็นตัวเอเชียก็ต้องมีดีกรีทีมชาตินี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของแข้งเทพครับปิดท้ายที่ระยอง FC กันหน่อยตอนนี้สโมสรวางแผนแล้วนะครับในซีซั่นหน้าโอเคอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายแต่ว่ากระดุมเม็ดแรกต่อสัญญาโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีเรียบร้อยพร้อมกับทีมงานคู่ใจอย่างโค้ชต่ายสราวุธจันทพันธ์นะครับก็รั้งตัวไว้ได้สำเร็จมีการมอบอำนาจแล้วก็คุยกันแล้วนะครับว่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่เข้ามาจัดการเรื่องของตัวผู้เล่นด้วยวางแผนใครจะอยู่ใครจะไปจะต่อรองกันยังไงตัวใหม่ที่จะเอาเข้ามาโค้ชโบเองก็น่าจะมีอำนาจในการตัดสินใจที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนมาแก้วิกฤตซะมากกว่าแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสในการเลือกตัวผู้เล่นสักเท่าไหร่การทำทีมต่อจากคาร์ลอส เอดูอาโดในช่วงระหว่างฤดูกาลก็ถือว่าผลงานเนี่ยเกินคาดนะครับที่สามารถพาระยองอยู่รอดจากการตกชั้นได้และแผนงานเขาชัดเจนว่าเขาจะเน้นว่านักเตะเนี่ยต้อง fighting ต้องสู้ไว้ก่อนนี่คือ character ที่ระยองคิดว่าก็จะคงยึดถือต่อไปนะครับในการเล่นเพื่อเอาใจแฟนบอล entertain กับฟอร์มในบ้านตัวหลักก็จะแบ่งนะครับเป็นเกรด A B C ถ้าเกิดว่าใครต่อสัญญาเนี่ยเป็นเกรด A แล้วส่วนเกรด B เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งถ้าเกิดว่านักเตะคนไหนได้ทีมแล้วก็บอกกันได้เลยเป็นวิถีฟุตบอลนะครับเพราะว่าระยองเองงบประมาณเขาก็ไม่ได้เยอะแต่ก็พยายามสู้ในแบบที่ตัวเองเป็นอย่างตัวต่างชาติคาตาโนะนะครับตอนนี้อายุก็40กว่าแล้วเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าไหวในทุกเกมไหมผมว่าคำตอบทุกคนคิดเหมือนกันว่าไม่น่าไหวในทุกๆเกมแต่สามารถเล่นได้แล้วก็เป็น leadership ให้กับผู้เล่นที่เป็นตัวต่างชาติมีวินัยมีหัวใจของความเป็นนักสู้แล้วก็แน่นอนครับไอการตอบแทนความไว้วางใจตรงนี้มันไม่ใช่เพียงแค่ให้เป็นผู้เล่นอย่างเดียวแต่จะมีบทบาทเหมือนเป็นผู้ช่วยโค้ชด้วย ส่วนต่างชาติที่ชัดเจนแล้วเนี่ยอันนี้ต่อไปแล้วก่อนที่เจ้าตัวจะบินกลับบราซิลคือสเตโนจูเนียร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงกลางเดือนมิถุนายนก็จะกลับมาร่วม pre-season ฝึกซ้อมกับทีมส่วนคนอื่นๆเรียวมาอีโตกับอามานีอากินาโดคือสัญญาหมดนะครับอยู่ที่ว่าจะขยายกันหรือเปล่าเหมือนล่าสุดนะระยองตัดสินใจตอนแรกคุยกันแล้วยังไม่ลงตัวว่าเงินเดือนเรียวมะเท่าไหร่เงินเดือนอากินาโดเท่าไหร่เพราะว่านักเตะเองพอพาทีมรอดตกชั้นผมว่าเขาก็ต้องขอเงินเดือนเพิ่มซึ่งสัญญามันปีต่อปีมันก็ต้องคุยกันต่อรองกันว่าเฮ้ยสโมสรมีเท่าไหร่นักเตะโอเคไหม happy จะอยู่ต่อหรือเปล่าแต่เป็นแกนที่คิดว่ามานี่มังกรก็อยากจะเก็บไว้เพราะไม่อยากเปลี่ยนแปลงทีมมากสำหรับโครงที่มันใช้ได้อยู่แล้วดังนั้นด้วยงบประมาณนะครับในรอบ10ปีที่ขึ้นมาสู่ไทยลีก1แล้วก็ขาดทุนมากที่สุดเนี่ยผมว่าการเจรจามันก็มีทั้งการเพิ่มเท่าที่จะเพิ่มได้สำหรับบางคนนะครับที่ค่าเหนื่อยเขาไม่ได้เยอะแต่ performance เขาดีเกินค่าหรือบางคนที่อาจจะอายุ30บวกแล้วแต่ว่าอยากให้อยู่กับทีมต่อนะแต่อาจจะลดค่าเหนื่อยหน่อยมันก็ต้องมีการพูดคุยต่อรองกันเป็นธรรมดาฉะนั้นความไม่นิ่งของระยองก็จะคาดเดาค่อนข้างยากแต่ว่านักเตะไทยถ้าเกิดจะพูดถึงคนที่ได้สัญญาต่อแน่ๆนะผมว่าผู้รักษาประตูอย่างวิชยะแก่นทองอันนี้ชัดเจนเพราะว่ามายึดมือหนึ่งจากกรกฎพิพัฒน์ดาที่ยืมตัวจากเมืองทองและเป็นประตูดีกรีทีมชาติได้อันเนี้ยชัดเจนนะครับว่ายังไงต้องอยู่กับทีมต่อแน่หรือแม้แต่กัปตันแม็กซ์วสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์ก็ตอนนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ต้องเจรจากันเพราะว่ารู้มือนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดวสุศิวกิจจะเปลี่ยนทีมเนี่ยเขาเปลี่ยนไปนานแล้วนะครับซึ่งช่วงเวลาตอนเนี้ยสำหรับระยองเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเงินเดือนเต็มปีฉะนั้นช่วงที่ลีกปิดเนี่ยนักเตะก็ไปเล่นเดินโซเดินสายก็เป็นอิสระกับตัวเองแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจรจากันเพราะว่าแผนงานของระยองแล้วก็ทีมอื่นๆด้วยนะครับไม่ได้พูดถึงเพียงแค่ระยองทีมเดียวผมว่าณส่วนใหญ่บ้านเราตอนนี้ทีมใหญ่จ่ายเงินเดือนเต็มปีคือ12เดือนแต่บางทีมเนี่ยเขาจ่ายบางทีก็10เดือนครึ่งนะครับบางทีมก็จ่ายกันสักประมาณ9เดือน10เดือนซึ่งมันก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละทีมแต่ตามธรรมเนียมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะซ้อมเดือนครึ่งก่อนที่ลีกจะเปิดซึ่งเขาก็จะจ่ายเงินเดือนคือครึ่งเดือนตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วก็ไปเต็มเดือนตั้งแต่กรกฎาคมที่จะเป็นการ pre-season แบบเต็มๆนะครับเพื่อเข้าสู่ลีกในช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้ระยองก็น่ารักคือเขาก็พูดตรงๆผมว่าถ้าเกิดว่าใครทราบเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าแนวทางของทีมเป็นแบบนี้นักเตะรับได้ไหมรับได้ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็สู้ด้วยกันถ้ามีเป้าหมายที่ดีกว่าก็ย้ายกันไปส่วนที่เหลือที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็อยู่ในข่ายของการพิจารณานะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีการพูดคุยกับนักเตะบางคนแล้วส่วนใครที่ไม่ได้มีการตอบหรือการพูดคุยที่ชัดเจนเนี่ยผมว่าถ้าเป็นสำรองลงเล่นซะส่วนน้อยเนี่ยยังไงหาทีมใหม่น่าจะดีกว่าเพราะตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าการหาทีมในซีซั่นนี้มันจะยากคูณ3คูณ4ยิ่งกว่า 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะเงินเดือนนักบอลไทยมันจะลดลงมาเยอะมากขนาดเงินเดือนต่างชาติบางคนผมฟังและยังตกใจเพราะงบประมาณของหลายทีมมันมีน้อยลงหรือเท่าเดิมแต่โควต้าต่างชาติเนี่ยมันสามารถเสริมเพิ่มเติมได้อีกบวกกับโควต้าอาเซียนฉะนั้นนักฟุตบอลไทยอย่ารีรอถ้ามีข้อเสนอที่คิดว่ากำขี้ดีกว่ากำตดได้ความมั่นคงไว้ก่อนต้องรีบคว้าเอาไว้แล้วก็ช่วยกันครับประคับประคองลีกให้มันกลับมาบูมเหมือนเดิม ถึงวันนั้นอาจจะกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นการสู้เพื่อทำให้คนรุ่นหลังแต่ผมคิดว่าถึงนั้นตรงนี้เงินเดือนนักบอลไทยหลายคนมันก็เวอร์วังจนเกินไปมันก็ถึงเวลาที่ต้องมีการ set zero กันบ้างเพื่อเอาความกระหายความอยากเล่นอยากพิสูจน์ตัวเองกลับมาแล้วเงินเดือนที่เหมาะสมมันก็จะตามมาเองทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ